ถ้าใครถามเรื่องความยืดหยุ่นและความนุ่มนะ ผมว่าคู่นี้ควรอยู่ใน list ได้เลย อุ้ยรองเท้าแตะอยากได้อยู่พอดี เป็นของ Aaron Gordon นะครับ ก่อนหน้านี้เรามีรองเท้าที่แกะ midsole ออกมาได้ใช่ไหมที่รองเท้าเป็นรู ตัวนี้เป็นระบบ Neo Foam นะครับ รู้สึกว่าจะไม่เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ แต่ส่วนดีไซน์นะ ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว มันก็มีให้เห็นแค่นี้ใช่ไหม แต่ผมต้องบอกก่อนเลยว่าตัวโฟมสีดำที่เป็นระบบ support เนี่ยมันนูนขึ้นมาจากตัวสีขาวนะครับ ซึ่งตัวนี้หนากว่าตัวโฟมเนี่ยเกือบ5เซนเดี๋ยวลองใส่ดู สวยว่ะ ถ้าเทียบพี่ว่านุ่มสูสีเลย อ๋อ แล้วก็พื้นมีโลโก้ตัว Aaron Gordon ตัวนี้นะครับ พื้นตรงนี้มันจะเชิดนิดนึงนะ น่าจะแบบเดินสนุกมากกว่าบางแบรนด์ตะวันตกที่แบบทำเป็นแบนเลย บริเวณฝ่าเท้าเนี่ยจะมีผิวที่ขรุขระนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะไม่ต้องเผื่อเลยนะครับ ใส่ตรงไซส์ได้เลย ถ้าใครถามเรื่องความยืดหยุ่นและความนุ่มนะ ผมว่าคู่นี้ควรอยู่ใน list ได้เลย แล้วก็เด้งด้วย ยังไงลองไปดูได้นะครับ มีหลายสี แต่ถ้าใครอยากเห็นอีกรุ่นหนึ่งที่แกะ midsole มาดูได้ที่รองเท้าเป็นรูอย่าลืมไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนี้รองเท้าคู่นี้ผมเจอตะกร้าที่เขาจัดโปรอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงถ้าชอบอย่าไปลืมไปดูกันได้โอเคไหม